กราบสวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับนะสำหรับในวันนี้นะครับก่อนที่จะไปชมคลิปนะครับพี่ๆนะขอแจ้งพี่ๆทุกท่านนะครับว่าผมไม่มีเก็บเงินปลายทางนะครับนะอันนี้ต้องขออภัยในความไม่สะดวกด้วย นะครับโอนแล้วจัดส่งเท่านั้นนะครับนะสามารถแอดไลน์นะครับหรือว่าเพจ Facebook นะครับเข้ามาสอบถาม หรือว่าพูดคุยได้นะครับพี่ๆนะส่วนไลน์ผมนะครับที่ผมไม่ได้รับสายโทรศัพท์นะครับผมไม่ได้หยิ่งนะครับพี่ๆนะพอดีว่าเพื่อนผมเต็มนะครับไลน์มีเพื่อนแค่ ห้าพัน คนนะครับได้ได้สูงสุด ห้าพัน คนนะครับหลังจาก ห้าพัน คนนะครับนะผมไม่สามารถเพิ่มเพื่อนได้นะครับพอเพิ่มเพื่อนไม่ได้นะครับไลน์นะครับ เขาก็จะไม่อนุญาตให้โทรนะครับนะไม่สามารถโทรได้รับสายได้นะครับพี่ๆนะอันนี้ต้องขออภัยในความไม่สะดวกนะครับนะท่านใดที่โทรมาเนี่ยผมรับไม่ได้เลยนะครับทางไลน์เพราะว่าไม่สามารถรับได้นะครับเนื่องจากว่าเพื่อนผมเต็ม นะครับให้พี่ๆพิมพ์ข้อความมาได้เลยนะครับผมตอบไวแน่นอนนะครับพี่ๆนะบางครั้งนะครับมีตอบช้าบ้างนะครับเนื่องจากว่าผมขับรถอยู่นะครับพี่ๆนะแต่ก็จะมารีบตอบให้ทุกท่านนะครับเหมือนเดิมนะครับนะอ่าวันนี้นะครับผมมีพระเครื่องหลวงแผ้วปวโรนะครับมานิดนึงนะครับพี่ๆไม่ได้เยอะมากนะครับก็ส่วนใหญ่แล้วนะครับณตอนนี้นะเวลาผมได้พระมานะครับผมก็จะมักโพสต์นะครับโพสต์เป็นรูปภาพนะครับนะโพสต์ทาง YouTube แล้วก็โพสต์ในแฟนเพจนะครับพี่ๆก็สามารถเข้าไปตามในเพจได้นะครับพี่ๆนะผมก็จะมักที่จะเอาพระนะครับโพสต์ลงไปในเพจ นะครับนะบางครั้งได้พระมาแล้วนะครับยังไม่ทันได้ทำคลิปนะครับพอโพสต์ไปปุ๊บก็มีหลายๆท่านเข้ามาปิดกันไปนะครับพี่ๆนะส่วนวันนี้ก็มีจำนวนหนึ่งนะครับพี่ๆไม่ได้เยอะมากนะครับนะเป็นพระหลักร้อยจะเป็นส่วนใหญ่เหมือนเดิม นะครับนะวันนี้ผมมีลูกสะกดมาหนึ่งดอกนะครับได้มันหนึ่งดอกเท่านั้นนะครับพี่ๆเอาราคาเดิมเลยนะครับ สองร้อยบาทนะครับนะ นี่เป็นพิมพ์เล็กนะครับนะเป็นดอกเล็กนะดอกเล็กวัดหนองพงนกนะครับปีห้าสิบเข้าพิธีใหญ่นะครับพิธีจักรพรรดิมหาตาธิราชร้อยแปดคณาจารย์ปลุกเสกนะครับนะนี่ตำนานขวานจามไม่เข้านะครับนะต่อโค้ดชัดเจนนะครับเอาราคาเดิมสองร้อยบาทพร้อมจัดส่งนะครับลูกสะกดนี่ผมก็มีเอาขึ้นคอด้วยนะพี่ๆนะนี่อันนี้เป็นสร้อยของผมเอง นะครับแต่อันนี้ก็เก่าแล้วนะพี่ๆนะนี่ของผมนะผมห้อยมานานมากนะหลายปี นี่นะครับลักษณะจะเป็นประมาณนี้นะครับเผื่อมีพี่ๆท่านใดนะครับนะอยากได้ไปทำสร้อยเหมือนของผมนะเอาสองร้อยบาทนะครับสองร้อยบาทพร้อมจัดส่งนะครับจัดส่งฟรีไม่มีบวกค่าส่งเพิ่มนะพี่ๆนะ แล้วก็รุ่นต่อไปนะครับพี่ๆเป็นตะกรุดโทนคงทนนะครับหลวงปู่แผ้วปวโรวัดกำแพงแสนปีห้าสิบนะครับวันนี้ได้มาเพิ่มแล้วนะครับเนื่องจากว่าพี่ๆหลายๆท่านเนี่ยเรียกอ่าเรียกร้องเข้ามาเยอะมากนะครับสำหรับตะกรุดรุ่นนี้นะครับตะกรุดดีมีประสบการณ์นะครับนะปีห้าสิบวัดกำแพงแสนนะครับมีทั้งสามขนาดเลยพี่ๆนะครับตะกรุดโทนคงทนหรือว่าที่ชอบเรียกกันก็คือตะกรุดเชือดคอไก่นะครับมีดอกเล็กนะครับดอกกลางแล้วก็ดอกใหญ่นะพี่ๆนะส่วนดอกใหญ่เนี่ย จะถักเชือกนะครับปิดทั้งสองฝั่งเลยแบบนี้นะพี่ๆนะอันนี้ดอกใหญ่นะครับด้านในเป็นเนื้อตะกั่วแล้วก็ตอกโค้ดนะครับนี่ประมาณประมาณนี้นะครับส่วนดอกกลางนะครับดอกกลางก็จะเป็นรูแบบนี้นะครับดอกกลางเป็นรูแบบนี้นะครับถักเชือกลงรักนะครับนะนี่ อ่าลักษณะจะเป็นแบบนี้แล้วก็ดอกเล็กเหมือนกันพี่ๆเป็นรูเหมือนกันนะครับ เปิดราคาเดิมนะครับพี่ๆนะเปิดราคาเดิมนะครับดอกเล็กเอาสามร้อยนะครับดอกอ่าดอกเล็กสามร้อยดอกกลางสี่ร้อยนะครับแล้วก็ดอกใหญ่ห้าร้อยบาท นะครับนะเป็นราคาพร้อมจัดส่งนะครับพี่ๆนะไม่มีเก็บเงินปลายทางนะครับโอนแล้วจัดส่งเท่านั้นนะครับไม่มีบวกค่าส่งเพิ่มนะครับนะดอกกลางสามร้อยอ่าขออภัยนะครับดอกเล็กสามร้อยดอกกลางสี่ร้อยดอกใหญ่ห้าร้อยบาท นะครับขนาดต่างกันประมาณนี้นะครับและแล้วก็หลายๆท่านชอบถามว่าบูชายังไงนะครับนะก็ห้อยนะครับนะขึ้นคอก็ได้พี่ๆห้อยที่เอวก็ได้หรือว่าติดกับกุญแจบ้านกุญแจรถก็ได้นะครับแล้วแต่ทุกท่านจะสะดวกเลยนะครับประมาณนี้นะครับนะมีทั้งสามขนาดเลยในวันนี้นะครับแล้วก็ต่อไปนะครับ วันนี้ผมได้มาหนึ่งองค์นะครับพี่ๆณตอนนี้ถือว่าร้อนแรงมากๆพี่ๆนะครับสำหรับเหรียญยันสวนเก้าสิบเก้านะครับเพราะว่า พระเพิ่งมีประสบการณ์ไปเมื่อสดๆร้อนๆนี่เลยนะครับพี่ๆนะวันนี้ผมได้เนื้อนวะมาแบบสวยกริบเลยนะครับประสบการณ์ล่าสุดนะพี่ๆนะอุบัติเหตุทางรถยนต์รถพังยับเลยนะครับพี่ๆนะคนขับรอดตายปาฏิหาริย์นะครับห้อยพระรุ่นยันสวนเก้าสิบเก้าหลวงปู่แพ้วเป่าวโลนะครับวันนี้ผมได้เนื้อนวะมาหนึ่งองค์ นะครับนะผมเช่ามาสภาพนี้เลยนะครับพี่ๆนะเลี่ยมใหม่มือหนึ่งไม่เคยผ่านการใช้งานนะครับเลี่ยมสีขาวนะเป็นงานเลี่ยมเลเซอร์นะครับสวยมากๆพี่ๆนะครับงานเลี่ยมที่สวยเลยนะครับงานละเอียดงานปราณีตเลยนะครับนะด้านในนี่พระสวยกริบนะครับนะให้ไว้เป็นที่ระลึกนะครับตรงกลางก็จะเป็นหลวงปู่แพ้วเป่าวโลนะครับด้านล่างเขียนว่าอายุเก้าสิบเก้าปี นะครับด้านหลังเป็นยันสวนนะครับยันกลับร้ายกลายเป็นดีนะครับเป็นยันประจำตัวขององค์หลวงปู่แพ้วเป่าวโลนะครับองค์นี้เลขโค้ดนะสามสองศูนย์แปดนะครับสามสองศูนย์แปดนะครับแล้วก็มีจีวรให้ เล็กๆนะครับหนึ่งผืนนะครับมีกล่องเดิมให้ด้วยพี่ๆนะครับองค์นี้นี่ สภาพสวยๆเลยท่านใดเช่าไป นะครับนำไปห้อยขึ้นคอได้เลยพี่ๆนะครับปัจจุบันนี้ถือว่าเป็นพระที่มีประสบการณ์แล้วนะครับนะ นี่นะครับรถพังยับเลยพี่ๆนะครับเจ้าของอ่าคนขับนะรอดตายนะครับนะนี่นะครับ อ่าประมาณนี้นะครับนะเปิดราคานะเอาราคา สองพันสองร้อย บาทนะครับเอาราคา สองพันสองร้อย บาทนะครับเป็นราคาพร้อมจัดส่งนะครับพี่ๆนะไม่มีเก็บเงินปลายทางนะครับนะโอนแล้วจัดส่งเท่านั้นนะครับ สองพันสองร้อย บาทพร้อมส่งนะครับแล้วก็ผมแถมองค์นี้ให้หนึ่งองค์นะครับนะเพราะว่าตอนที่ผมเช่ามานะครับเจ้าของท่านเดิมเขาให้พระองค์นี้มาด้วยนะครับผมก็เลย แถมไปให้ด้วยเลยนะครับเป็นพระสมเด็จนะพี่ๆนะเป็นพระสมเด็จปีห้าหกด้านหลังเป็นองค์หลวงปู่แผ้วเป่าวโลนะครับนี่จะเป็นลักษณะแบบนี้ นะครับนะออกวัดรางหมันนะครับนะ นี่ที่ระลึกงานปิดทองฝังลูกนิมิตนะครับนะปีห้าหกนะครับ นี่ออกวัดรางหมันรับประกันพระแท้ทุกรายการนะครับพี่ๆนะองค์ที่แถมก็แท้นะพี่ๆนะถ้าไม่แท้เนี่ยผม ผมไม่เอานะครับนะพี่ๆนะสบายใจได้เลยพี่ๆนะครับนี่ผมให้ไปกับอ่ายันสวนเก้าสิบเก้านะครับเพราะว่าผมได้มา อ่าเขาเจ้าของท่านเดิมให้มาด้วยนะผมก็เลย เปิดไปพร้อมกันเลยนะครับให้ไปด้วยเลยนะครับแถมไปให้นะครับนะ สองพันสองร้อย บาทพร้อมจัดส่งนะครับนะ แล้วก็ต่อไปนะครับนะเหรียญใบขี้เหล็กหนุนดวงนะครับเหรียญสุดยอดประสบการณ์นะครับขององค์หลวงปู่แผ้วปวโรอีกหนึ่งรุ่นเลยนะครับนะองค์นี้ผมได้มาถือว่าสภาพสวยนะพี่ๆนะสภาพสวยเลยนะครับปกติแล้วนะ เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ พี่ๆนะครับนะจมูกเนี่ยจะโดนเกือบทุกองค์นะครับพี่ๆสำหรับเหรียญหนุนดวงนะครับแต่องค์นี้ผมได้มานะสภาพแบบสวยมากนะครับจมูกฟอร์มนี้ถือว่าโด่งเลยพี่ๆนะครับแล้วก็ตรงอ่าด้านบนเหรียญก็ติดลุ้งบางๆนะครับอันนี้เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะพี่ๆนะ นี่นะครับและที่สำคัญนะครับผมได้บล็อกพอจุดมาพี่ๆนะครับนะนี่สังเกตได้ว่าใต้พอพานนะครับจะมีจุดเล็กๆอยู่หนึ่งจุดนะครับอันนี้เขาเรียกว่าบล็อกพอจุดนะครับพี่ๆนะเป็นบล็อกที่มีประสบการณ์นะครับแล้วก็บล็อกนิยมเลยนะครับองค์นี้ผมได้มาไม่มีกล่องนะพี่ๆนะผมได้มาไม่มีกล่องนะครับขอเปิดราคานะเอาเก้าร้อยบาท นะครับเปิดราคาเก้าร้อยบาทพร้อมจัดส่งนะครับประสบการณ์เนี่ยโดนระยะเผาขนนะครับคนไม่เป็นอะไรนะ นี่นะครับนะ เป็นเหรียญที่มีประสบการณ์ค่อนข้างสูงอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่ราคาถือว่าจับต้องได้พี่ๆนะครับบล็อกพอจุดราคา เก้าร้อยบาทพร้อมส่งนะครับผมได้มาแค่หนึ่งองค์เท่านั้นนะครับแล้วก็ไม่มีกล่องนะครับพี่ๆนะไม่มีกล่องให้นะครับนะแต่พระเนี่ยถือว่าฟอร์มนี้สวยนะครับไม่มีแตกไม่มีลานถือว่าโอเคเลยนะครับแล้วก็ได้จมูกโด่งด้วยนะองค์นี้ นะครับส่วนใหญ่จมูกจะโดนนะครับพระรุ่นนี้นะเป็นเรื่องปกติของเหรียญหนุนดวงเลยนะครับพี่ๆนะเอาเก้าร้อยบาทพร้อมส่ง นะครับแล้วก็ต่อไปนะผมได้เหรียญเม็ดแตงนะครับนะเป็นพระเม็ดแตงรุ่นหลักขององค์หลวงปู่แผ้วปวโรนะครับออกวัดรางหมันปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบหกนะครับเนื้อทองแดงผิวไฟนะครับจัดสร้างนะ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญเท่านั้นนะครับถือว่าสร้างน้อยมากๆนะครับเป็นเนื้อทองแดง ผิวไฟพี่ๆนะครับสภาพที่สวยเลยนะผม ไม่อยากแกะนะครับนะ ขออนุญาตส่องผ่านซีนพี่ๆนะครับนี่สวยเลยพี่ๆสวยพอกันทั้งสององค์นะเหรียญมีขนาดเล็กนะครับแต่แกะบล็อกได้คมชัดแล้วก็สวยงามมากๆนะครับพี่ๆนะอันนี้หลังเหรียญนะครับด้านหลังเหรียญก็จะเป็นองค์หลวงปู่แผ้วปวโรนะครับด้านหน้าก็จะเป็นองค์หลวงพ่อทวดนะครับถือว่าหนึ่งองค์ได้สองพุทธคุณเลยนะครับนะนี่สภาพสวยพอกันทั้งสององค์นะครับนะขอเปิดราคาเท่ากันพี่ๆนะครับขอเปิดราคาเท่ากันนะเอาองค์ละหกร้อยบาท นะครับเอาองค์ละหกร้อยบาทเป็นราคาพร้อมจัดส่งไม่มีบวกค่าส่งเพิ่มนะครับองค์ละหกร้อยพร้อมส่งนะครับ นี่เป็นรุ่นหลักเลยพี่ๆนะครับเป็นพระหลักเลยนะที่เป็นเม็ดแตงขององค์หลวงปู่แผ้วปวโรนะครับสร้างน้อยมากๆนะครับนะราคาหกร้อยบาทนะครับนะพร้อมจัดส่งไม่มีบวกค่าส่งเพิ่มนะครับแล้วก็มีเป็นเม็ดแตงเสาห้าพี่ๆนะปัจจุบันนี้ก็นิยมมากๆนะครับเนื่องจากว่าพระมีราคาที่จับต้องได้นะครับพี่ๆนะเม็ดแตงเสาห้าหรือว่าเม็ดแตงหนึ่งร้อยหนึ่งปีนะครับวันนี้ผมได้มาสององค์นะครับแล้วก็ มีกล่องให้ด้วยนะครับมีกล่องด้วยนะครับกล่องเดิมเลยนะครับออกเมื่อปีที่แล้วนะครับนะสิบสามเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับนะนี่ เป็นเนื้อทองแดงพี่ๆเป็นเนื้อทองแดงพี่ๆดูนะเหรียญมีขนาดเล็กนะครับแต่แกะบล็อกนี่สวยงามมากๆนะครับนะเส้นสายลายเส้นนะครับแววตาจมูกริมฝีปากเส้นเกศานี่สวยงามเลยนะครับนะแกะบล็อกสวยมากๆนะครับด้านหลังก็จะเป็นองค์หลวงปู่แผ้วปวโรนะครับแล้วก็จุดเด่นของรุ่นนี้นะพี่ๆนะตรงขอบเหรียญนะครับตรงขอบเหรียญจะเขียนพระคาถานะครับเป็นภาษาไทยเลยพี่ๆนะครับนี่เขียนเป็นภาษาไทยเลยอยู่รอบเหรียญนะครับพี่ๆนำไปส่องเองได้เลยนะครับนะเม็ดแตงสองห้าหรือว่าเม็ดแตงหนึ่งร้อยหนึ่งปีนะครับนี่ด้านหลังก็เหมือนกันนะครับด้านหลังเหมือนกันเลยนะเป็นพระคาถาขององค์หลวงปู่แผ้วนะครับเป็นภาษาไทยเลยพี่ๆนะครับพุทธังรักษาธัมมังรักษาสังฆังรักษานะครับพี่ๆเช่าไปก็นำไปส่องเองได้เลยนะครับนะสวยพอกันทั้งสององค์ นะครับสวยพอกันเลยนะครับทั้งสององค์นะขอเปิดราคาเท่ากันพี่ๆนะครับเอาองค์ละสองร้อยห้าสิบบาทนะครับ องค์ละสองร้อยห้าสิบบาทเป็นราคาพร้อมจัดส่งนะครับไม่มีบวกค่าส่งเพิ่มนะครับนะ นี่สภาพสวยๆนะครับ สองร้อยห้าสิบพร้อมส่งนะครับมีสององค์แล้วก็ได้กล่องเดิมไปด้วยเลยนะครับ แล้วก็วันนี้นะผมได้เหรียญสามแชะมา อ่า หนึ่งองค์นะครับพี่ๆเป็นเนื้ออัลปาก้านะครับแต่อันนี้ก็ถือว่าฟอร์มสวยนะครับเดี๋ยวผมแกะให้ดูสักครู่นะครับนะ นี่ ขออภัยนะครับ อ่าเป็นเนื้ออัลปาก้านะครับอันนี้ก็ขอบเต็มนะครับนะขอบเต็มเป็นบล็อกปกตินะครับหลวงปู่แผ้วเป่าวโลเต็มองค์นะครับอยู่ตรงหน้าเหรียญนะครับลักษณะของเหรียญก็จะเป็นเหรียญแบบทรงสี่เหลี่ยม ด้านล่างก็จะระบุชื่อหลวงปู่นะครับไว้ด้านล่างแบบนี้นะครับส่วนด้านหลังตรงกลางเป็นยันนะครับเขียนว่าแปดสิบเอ็ดไตรมาสสองห้าสี่หกนะครับออกปีสี่หกวัดกำแพงแสนนะครับพระดีมีประสบการณ์เกี่ยวกับอาวุธปืนนะครับชาวบ้านเลยเรียกกันติดปากว่าเหรียญสามแชะนะครับวันนี้ได้มาหนึ่งองค์นะครับองค์นี้ถือว่าสวยเลยนะครับนะแล้วก็ได้กล่องเดิมนะครับด้านในเป็นกำมะหยี่สีแดงแบบนี้ นะครับนะนี่นะครับรุ่นไตรมาสสี่หกนะครับองค์นี้ขอเปิดราคาสี่ร้อยบาทนะพี่ๆนะเอาสี่ร้อยบาทพร้อมจัดส่งนะครับได้มาแค่หนึ่งองค์เท่านั้นนะครับสี่ร้อยบาทพร้อมส่งนะครับนะมีแค่หนึ่งองค์นะครับแล้วก็ต่อไปนะครับนะเหรียญป่าตาลนะครับเหรียญป่าตาลหลวงปู่แผ้วปวโรนะครับพระรุ่นนี้นะพี่ๆนะออกวันคล้ายวันเกิดหลวงปู่แผ้วปวโรนะครับวันที่เจ็ดพฤศจิกายนปีห้าสี่นะครับนะออกวันคล้ายวันเกิดหลวงปู่นะครับนะวันนี้ผมได้มาแบบสภาพเดิมพี่ๆนะครับอันนี้คือซีลเดิมจากวัดเลยนะตั้งแต่ปีห้าสี่นะครับปัจจุบันนี้ก็สิบกว่าปีแล้วพี่ๆนะครับสวยเดิมนะครับด้านในพระแบบผิวแบบส้มๆเลยนะครับเดี๋ยวส่องให้ดูนะครับนะ นี่นะครับที่รอยเก่าๆเนี่ยเป็นรอยซีลนะพี่ๆนะเป็นรอยซีลนะครับนี่ซีลเก่านิดนึงพี่ๆนะครับนะ อ่าประมาณนี้นะครับตอกโค้ดดาวแล้วก็มีผอพึ่งอยู่ด้านในบริเวณสังกตินะครับหลวงปู่แผ้วเป่าวโลอายุ อันนี้ไม่ใช่เลขโค้ดนะพี่ๆนะเป็นอายุของท่านในช่วงเวลานั้นนะครับนะแปดสิบเก้าปีนะครับ นี่ด้านหลังนะครับระบุนะครับเจ็ดพฤศจิกายนนะครับปีห้าสี่เป็นวันคล้ายวันเกิดขององค์หลวงปู่แผ้วปวโรนะครับนะ นี่สภาพสวยเดิมนะครับแล้วก็มีกล่องเดิมให้นะพี่ๆนะ นี่นะครับเปิดราคานะเอาห้าร้อยบาทนะครับเอาห้าร้อยบาทพร้อมส่งนะครับนะ ห้าร้อยบาทพร้อมจัดส่งนะครับนะเหรียญป่าตาลนะปัจจุบันก็ถือว่าหายากในระดับหนึ่งนะพี่ๆนะ น่าจะขาดมือผมไปหลายเดือนเลยนะสำหรับเหรียญป่าตาลนะวันนี้ได้มานะครับเอาห้าร้อยบาทพร้อมส่ง นะครับแล้วก็ต่อไปนะครับเหรียญบริบูรณ์ทรัพย์พี่ๆองค์นี้แบบสวยมากๆนะครับองค์จริงนี่สวยเลย นะครับเหรียญบริบูรณ์ทรัพย์นะครับรุ่นนี้นะส่วนตัวผมมองว่าแกะบล็อกใบหน้าหลวงปู่ได้สวยงามแล้วก็สมจริงที่สุดนะครับนะอันนี้ผิวเดิมพี่ๆนะครับนะไม่มีเช็ดไม่มีล้างนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับนะเป็นเนื้อนวะโลหะนะครับนะนี่ด้านหลังเขียนว่ารุ่นพิเศษนะครับเลขโค้ดสามหนึ่งเก้าสอง นะครับนะสามหนึ่งเก้าสองตรงกลางเป็นยันนะครับออกวัดกำแพงแสนปีห้าสี่นะครับรุ่นนี้ปลุกเสกในโบสถ์นะพี่ๆนะปลุกเสกในโบสถ์วัดกำแพงแสนนะครับนี่ให้พี่ๆชมนะ แววตานะครับสวยงามเลยพี่ๆจมูกโด่ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แกะบล็อกสวยงามแล้วก็ใบหน้าของท่านนี่เหมือนท่านมีชีวิตเลยพี่ๆนะครับอันนี้เป็นเนื้อนวะนะครับนะ นี่นะครับนะ ไม่มีเช็ดไม่มีล้างนะพี่ๆนะครับแบบเดิมๆนะครับแล้วก็ได้กล่องเดิม นะครับกล่องก็จะเป็นแบบนี้นะครับนะยี่สิบเจ็ดพฤศจิกายนปีห้าสี่นะครับเป็นปีการจัดสร้าง นะครับนะสภาพเดิมๆสวยเดิมท่านใดนะครับอยากได้พระสวยๆนะฟอร์มแบบฟอร์มประกวดเลยนะพี่ๆนะ นี่ฟอร์มแบบประกวดเลยนะอยากได้แบบสวยๆไว้เลี่ยมเงินหรือว่าเลี่ยมทองนะครับแนะนำองค์นี้นะเช่าไปไม่มีผิดหวังแน่นอนพี่ๆนะครับได้รับไปนะพระนะสวยแน่นอนไม่มีผิดหวังนะครับนะ เปิดราคาเอา หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับนะเปิดราคาเอา หนึ่งพันห้าร้อย บาทเป็นราคาพร้อมจัดส่งนะครับพี่ๆนะครับนะ หนึ่งพันห้าร้อย บาทพร้อมส่งนะครับไม่มีบวกค่าส่งเพิ่มนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทพร้อมจัดส่งนะครับ มีแค่องค์เดียวเท่านั้นนะครับ เช่าไปสวยแน่นอนนะครับนะ สำหรับในวันนี้นะครับ ผมก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ พี่ๆนะ ผิดพลาดประการใดขออภัยพี่ๆทุกท่านมาที่นี้ด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ